ไม่ได้เล่น Loot Subscription นานแล้ว เร็วๆ ให้ไวให้ว่อง Loot Subscription เออเนี่ยของมันเอ้ย Coven Soraka Coven Soraka ผมอยากเล่น Coven Soraka มีคนหยิบมาไหมบิววอลบอสเลโยบอสโอเคเดี๋ยวบอสสองคน I want to play Coven Soraka Coven Soraka ก็แค่สแปม Heavenly ป่ะ น่าจะเป็นภาพที่ดูดีที่สุด ถ้า Coven Soraka ผมต้อง Call to Adventure อันนี้คือมันจะกลายเป็น Coven Story ใช่ไหม ไม่เอาอะ too much เหรอ อยากหยิบซ้ายอะไม่อยากหยิบ too much ไม่มีอะไรดีกับผมเลย ซ้ายแล้วกัน
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ปึ๊บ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  Tomb of Trade Coven แบบจุกๆวะคนดูใช่หรือไปเฟเดตวะ แป๊บนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยผมเมื่อกี้สมองช้าเลย ได้ Tomb of Trade มาตกใจ ลืมรู้ subscription อะไรไปแล้วเนี่ย ผมลืมลงไลเว่นลงไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 อย่างนี้ควรลงยังไงอะอย่างนี้เหรอ ผมชนะจากบอร์ดนี้ยังไงวะ อย่าโอ Coven ไป อาทูอิต3บอร์ดอะไรครับเนี่ยน้องฮัลโหล late game พี่ไม่ต้องใส่ไรเว่นแล้ว ต้นเกมผมมีอาทูอิต3ได้เกาะกระต้านทานเวทฟรี20หน่วย ผมได้โซลกะมันก็อาทูอิต4แล้วนี่หว่า ขอแค่โซลกะตัวเดียวเหี้ยโคตรถึกโคตรอันตราย <laughs> บอร์ดอะไรครับเนี่ย แต่ทุกคนได้เหมือนกันนะรู้ subscription มันได้เหมือนกันใช่ไหมถ้ากับทุกคนจะได้ trade +1ทุกคนเลย ไม่เจอโซลกะ เขาหยิบอะไรมากันบ้างอะ คนนี้หยิบ mythic แล้วก็ไม่หยิบ mythic +1แล้วก็ยังไม่แปลงเอ้ยยังไม่ขาย คนนี้ได้ ghostly คนนี้ก็ ghostly คนนี้ได้ sniper duelist Dyad Fortune คือ Fortune ไม่ใช่อะไรนะครับ ความชิบหายคือถ้า Loot Subscription มันให้อีกอะ ถ้า Loot Subscription มันให้ Tomb of Trade อีก ตอนด่าน 3-1 ก็ค่อนข้างระเบิดอยู่ เมื่อวานเวล9 5 บาท 3 ดาว วันนี้เวียดนามมีปัญหาอะไรไหมครับ วันนี้จะโดน Fortune 7ไวเลยทรงละ ผมดูจากทรงละยาโอเวทเยอะนี่เราได้แล้ว ได้ความเสียหายแรงนิดด้วย เพิ่มขึ้นด้วยนี่หว่าโซลกะ ผมอยากได้โซลกะ มีไหม นี่ไงโซลกะธนูโซลกะธนูไม่แย่นะ เอาไปทำ red buff ได้ Statikk Shiv ได้ แล้วเราจะอาทวิต4เลย ขอบคุณมากสำหรับโซลกะ ล็อตอะไม่ได้ล็อตนี่เล่นยากแล้วนะ ดาบโชจิน ก็ ยังไงผมก็ต้องพึ่งเทรนเนอร์อยู่ดีนะครับ trainer again เราก็ให้ยาโอ Coven ไปก่อนบน fortune หนึ่งท่านอุ้ยมันเล่นละเอียดเลยเว้ย มันใส่ตา fortune ทีหลังเว้ย ต้อง roll อะไร ผมต้อง roll เวล7ใช่ roll เวล7เวล7เราจะมี Heavenly กี่คนนะ6ใช่ไหม1 2 3 4 5มี Heavenly แค่5เดี๋ย5แล้วเพิ่มอีก2เพิ่มอีก2ก็ต้องไปพึ่งพา โซอี้อยู่ดีครับ พวกคอมโซอี้โซลกะ something เฟิร์บเฟิร์บ
You forgot to bow.
ไม่บอกผมตึงว่ะ ตึงจาก R2 It รอบหน้าถ้าได้ Tomb of Trade จริงๆ ผมต้องหยิบอะไร ต้องหยิบ Heavenly ผมไม่ควรหยิบ R2 It แล้ว หยิบ Heavenly คุ้มสุดสลับตัวป้อนขนมอ้าวลืมขอบคุณที่เตือนครับ3ตัวใช่ไหมเมื่อกี้เราผมเอาไรเว่นยืนซ้ายไรเว่นเลยให้ขนม Coven ยาโซ ผมไป Coven 2นะ อยากเล่นโซลกะ ตัวหน้าตัวที่ควร3ดาวคือ เนโกะแต่เรา roll เวล7นั่นแหละ ความลับ fortune 9นี่เกมบอกเองหรือมีคนเจอเอง มีคนเจอครับ เกมบอกเองแปลว่าอะไร
Show some respect.
ไม่เข้าใจที่บอกว่าเกมบอกเอง โอเคเราลงไอ้พวกนี้ได้ละปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เป็น player ที่หาเจอกันเองครับหมายถึงบอกใน patch note ไม่บอกครับไม่บอกไม่ได้บอกกันเลย fortune 9 player หาเจอกันเอง <laughs> ดู subscription ให้อะไรอะเป็นลูกแก้วสีฟ้า
This is my choice.
โอเคให้2บาท2ดาวมาทำไมมันให้ luck มาวะ ถ้าให้ luck มาผมควรให้ luck เป็นไอ้นี่ก่อนใช่ไหมเป็น Coven อ่ะอันนี้ให้ขนมโอเค แล้วที่แย่คือผมไม่มีโชจินอะใส่ IE อีกแล้วเหรอ IE นะได้เลย ระดาบอีกอันนะเก็บโชจิน ไอคนนี้ที่หยิบตา mythic มาสุดท้ายขายแม่งได้ตา fortune เฉยเลยปะเอาเรามาเล่น fortune ด้วยเหรอนะกลายเป็นว่า fortune 2คนสินะถ้าคนนี้ได้ตา fortune เกมก็ระเบิดเหมือนกันนะคนเนี้ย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 โอเคได้เป็นโอเคสีนี้รอดสีนี้รอดสีนี้ไม่มี fortune ตัดฮิวปะอยากได้ตัดฮิวอ่ะอันนี้ศัตรูตายกินขวาก็ได้ขวาก็เลยตัดฮิวก็ได้ก็ได้หมดเลยวะหรือรีเลือดก็ได้อะ ตัดฮิวต้าฮิวมา อาจจะมี10เบเฮก็ได้นะครับงั้น <laughs> ลองเนี่ยคุณลองเนี่ยแต่พูดถึง fortune อะเราเอาเมาส์ไปวางตรง fortune ไปไหนแล้วว่าบอร์ด fortune เอาเขาไม่เล่นแล้วเหรอ อันนี้นี่เราเอาเมาส์ไปวางตรงบอร์ด fortune อะมันก็ไม่ขึ้นด้านล่างกันปะไม่ขึ้นเลข9จนกว่าด้านซ้ายเราจะเป็นเลข9อ่ะ มันถึงขึ้น มาไฟจะ3แบบ free roll ไม่แย่นะ เอามาปั๊มนอมได้ ถ้างั้นผมต้องขายลักปะเพราะผมอยากได้50 บาทรอบนี้ คือผมจะยืนให้ขนมอะกลายเป็นคลาสสิก Coven ไปแล้วที่ฉันจะยืนให้ขนมยืนผิดเบยพิวพิวพิว เอาหน่อยนมซี่โอ้นมซี่มันโดนปืนเลเซอร์ยิงบอกนี่เล่นอะไรกดรีสตอรี่ นมซี่ Coven ไม่เอาเล่นนมซี่เบื่อแล้วโชจินอยู่ไหนอะฉันไม่มีโชจินอะ Holy shit หยิบล็อตหยิบล็อตหยิบล็อตเพื่อทำเจาะเวทไม่มีโชจิน มีแต่ดาบ มีแต่ดาบจับนั่นแสดงว่าคนลอง Fortune 9 คือบ้ามาก ไม่ใช่ครับที่เขาลอง Fortune 9 ได้เพราะว่า Fortune 7 มันให้ตาสัญลักษณ์มาเพิ่ม งงปะไม่น่างงนะแต่ตอนนี้น่าจะต้องนอม Coven ไปก่อนปะ แล้วผมจะให้ขนมยังไงอะ คือผมจะให้ขนมนอม แล้วโซอี้มันเป็นตัวกระจอกอะตัวบาไอตัวดาวเดียวอะ คือตาคือคุณพอเวลาคุณเล่น Fortune 7อะมันดันให้ตาสัญลักษณ์ Fortune มาไงสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่เจอคนที่ค้นพบอะเขาไม่รู้ว่าจะเอาตา Fortune ไปทำอะไรเขาก็แค่แปะแปะแปะไปแล้วพอแปะปุ๊บอ้าวเฮ้ยแม่งมี Fortune 9เฉยเลยวะ แค่นั้นแหละคือเกมผมต้องบอกว่าเกมตั้งใจด้วยซ้ำเกมตั้งใจให้ตาสัญลักษณ์ Fortune ตอนคุณได้ Fortune 7เพื่อให้ขึ้นไปเป็น9อย่างเกลียดเคนเดอะบอสวะเคนเดอะบอสนี่แม่ง เก่งชิบหายแจ็คเสนออาวุธ1ชิ้นจากคลังสมบัติประเภทต่างๆ support กับโบราณโซลกะโบราณอะไรเก่งอะไม่เห็นมีเลย จะ support ยืนยากอีกอะผมอยากได้โบราณแท้งอะ นิดเบนไม่เอาปะ ผมเอาเนี่ยเจ้าวินเทอร์ Eternal Winter รอไป roll เวล7อย่างเดียวนะครับนี่ผมยืนแปลกมากเลยวะ กี้มันให้ขนมถูกปะเนี่ยได้ดูด้วยการยืนที่แปลกๆ buff นอมไปก่อนนะครับ mana มันเด้งเร็วดีวะ mana นอม90ปิ้ว โซลกะไปไหนวะเฮ้ย ผมไม่ได้โซลกะ1ตัวเลยฉันจะได้ทีเดียวเวล7เลยเหรอโอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องให้บ่นถึงจะมา ชี้เป็นไง อาทัวอิด4อันนี้โซเว่นโซลกะแบกใช่ไหมใช่ใช่ใช่จะลองเล่น Coven โซลกะเพราะว่าเล่น Coven โซอี้ไปแล้ว
By your command.
ได้ดุกเล็กมา เก็บไม่ได้ของเต็ม ผมทำยังไงได้มั่งวะคือมันไม่มีของดีๆให้โซลกะเลยอะอันนี้ปะ อันนี้ ไม่ตีทิ้ง นี่น้ำตาไปไหนอะ อะไรไม่ใช้มั่งขอน้ำตาอันหนึ่งดิเก็บนี้ก่อน ใจเอ็นเบลอีกอัน ปึ๊บมีตีทิ้งอันหนึ่ง ตีอันนี้กับอันนี้ โอ้ แรงๆไปเลยแล้วมึงเป็น Coven แล้วมึงแรงๆไปเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมากครับเหนื่อยมากครับอันนี้ได้ support โกบทอง support ยืนยากอะเทมแทงเหรอนี่ปะผมเอาอันนี้ แล้ว ผมอยากเปลี่ยน IE ไปให้คนอื่นวะงั้นผมทำแบบนี้แล้วกัน อ๋อถอดมาได้อีกโอ้ยแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับใส่จูเกานี้ก่อน เดี๋ยวสลับกัน นี้ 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 นี้นี้เอาแล้วใส่ dupe ทำไมอะ เขาดูนามามาเล่นเกมเป็นมาเนี่ย ใส่ dupe ทำไมอะยังไม่ได้โลเร็วไม่ถึงไหนเลย
Things of the past.
โอ้ย ยังไม่เดี๋ยวตัวที่9ไม่ออกอีกเดี๋ยวตัวที่9ไม่ออกอีกไอ้สัตว์ใส่ dupe ไปเมื่อกี้ก็คือไม่ได้น้ำตานะน้ำตาไปไหนวะ ยังดี Coven ให้มานาก็นั่นแหละผมตั้งใจให้ Coven มันให้มานานั่นแหละก็คือไม่ใส่โชจินเลยนะ
As you wish.
โซลกะ2ดาวแล้วโอเคผมเอามา buff โซลกะได้ละ จริงๆเราลง story ได้เนาะ เก่งกว่าด้วยปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ก็ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้เก่งกว่าแล้วเฮเวลลี่เราเหลือลงใคร เราเหลือคาซิกใช่ไหมนี่ไม่เล่นไม่เล่นไอ้นี่เพิ่ง cash out มา ไซล่า
Come closer.
มา Coven โซลกะครับมีจูกันเล็ตแสง Giant Slayer แล้วก็ลาบาดอน แล้วก็เอาเร่ง mana จาก Coven แทนผมควรเนโกะ3ดาวอะเนโกะ3ดาวจะยื้อให้ Coven บอร์ดนี้เก่งมากเวล8เติมคาซิกเวล9เติมลิงแค่นั้นแหละบอร์ดเราจบแค่นั้นทีโมให้ตะหลิวอีกอัน เอ้ยตะหลิวลิงตะหลิวลิงคนดูดูลิงดิดูลิงดิ ลิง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 ยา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  ตะหลิวลิงโหดมาก โหดมากจับก็คือได้ลิงมาได้เฮเวลลี่แล้วก็ผมแปลงเฮเวลลี่ได้เลยอร่อยอร่อย เฮ้ยโหดโหดจัดอันนี้โหดโคตร ปั๊บ ปั๊บ ผมไปโล8ได้นะเนี่ย8เติมลิงอะเติมลิงแล้วเอาของอันเนี้ยมาให้ลิงเก่งกว่าถ้าอยากทำ ไม่ต้องบัฟนม ไม่ต้อง แย่ผมไปเผลอใช้ดุบอะผมจะใช้ถอดของ ตอนลกๆที่ลำเมื่อกี้ ใส่มั่วหมดเลย อย่ายืนกอง ผมขอเตือน <laughs> ผมขอเตือนว่าอย่ายืนกองอย่า
Your ancestors will feel this. Violence to end violence.
ใครยืนกองก็คือโดนนี่มันปรึบหายไปเลยอะโคตรแรงนอมซี่รอบหน้า4ดาวแล้วนะจริงๆตอนนี้ผม drop story ได้นะถ้าจะ drop โซอี้กับไซล่าแล้วก็เฮเวอรี่ล้วนแทนได้เหมือนกันไปครับคนอื่น cast โซกะมานาเด้ง คนอื่น cast โซกะมานาเด้งเฮ้ยอันนี้ work กว่าดู cast 3แล้วนะนี่คือ cast 3แล้วนะครับ คนอื่น cast โซกะมานาเด้ง cast 4คนอื่น cast โซกะมาเอ้ย ไอ้เฮียเชนไอ้สัตว์ ผมแพ้เชน2ดาวอะนะ อาร์คเลียว ผมแพ้เชน2ดาวเหลือจะเชื่อเดี๋ยวขึ้น8ก่อนขึ้น8อยากเติมลิงลงไปอะเติมลิงไปเก่งจัดเลยลิงคือของเคียน่าไปเลยเดี๋ยวผมเอาโสกะไปยืน ซ้ายสุดแทนนอมไปก่อนเอ๊ะยืนซ้ายสุดไม่ได้นี่หว่าเพราะว่า เราต้องการ Coven แต่ลิงไม่มีอ๋อโอเคลิงมีดูดเลือดแล้วนี่ไง เติมวูคง Tomb of Trade อีกแล้วเหรอ ไม่ได้เฮเวลลี่อ่ะดีสุดคือเซจปะ ปึ๊บ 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 เหลือ Edge of Night อะไรที่เร่ง mana ให้เราได้บ้าง แม่งไม่มีเลยวะ เจาะเวทก็ไม่มีไม่มีเฮียอะไรเร่ง mana ให้ผมเลย ไม่มีเลยอะ นี่ไป ไหนน้ำตา ไม่เป็นไรเราเร่ง mana จากไอ้นี่ไง Coven ไงแต่ผมไม่ได้น้ำตาเลยนะ เกมเนี้ยศูนย์ดูจาก item ที่ผสมทั้งหมดนะครับไม่มีน้ำตาแม้แต่ชิ้นเดียว น้ำตาอยู่ในเบ้าผมตอนนี้ ถ้าใครยังไม่เห็นนะครับน้ำตาอยู่ที่เบ้าผมคาซิกไม่ต้อง3อยู่แล้วป่ะแต่มันก็ไม่มีตังค์อยู่ดี โซอี้ขาด3ครับผมต้องโซลกะ3ก่อนแล้วผมขึ้นเวล9เติม คาซิกเก่งเลย ของลิงแม่งน่ากลัวมากเลยว่ะ เดดเบด บัตเทอร์เตอร์คิ R2E 4ครับ Let's go เราถึกจาก R2E 4เรามี stat จากเฮเวลลี่เบิ่มเบิ่ม อุ้ยคนดูมันแรงว่ะโซกะ มันปิดบอร์ดไวมากเลยอ่ะ น้องอันนี้สุดลับนะเนี่ย ชอบ สุดลับนะเนี่ย แรงจัด ปึ๊บปึ๊บ
Back! Big strong Miko coming through!
โซ อี้ กับไลเว่นเหรอ อันนี้ผมต้องขายใครต้องขาย หัวนี่
I'm Zoe. What's your name?
โซลกะ โซลกะมาต้องขายใครต้องขายเคียน่าปะแต่เคียน่าใกล้3มาดิ เคียน่า3ไม่สไปซ์อ่ะไอเนี้ย3มาสไปซ์ เนโกะ ยังไม่เจอมอไฟมันลกอีกแล้ววะเดี๋ยวน่าจะต้องเริ่มขายมอไฟได้แล้วครับมอไฟลกสล็อตมากถ้าเกิดโซลกะมาเพิ่มอ่ะ ปึ๊บอุ้ยแคทแรกตายเลยอะข้างหน้าปึ๊บแคทหนึ่งแคท3ปึ๊บ แคท3ไม่มีใครตายแคท4ปึ๊บเคนตายแคท5ปึ๊บ 13,000 13,000ครับแรงมาก นี่ยังไม่3ดาว ผมอยากอะไรได้ไม่เห็นมีอะไรเร่งมานา ไอ้เหี้ยคือกูต้องหยิบกุนซูให้โซอี้อย่างเงี้ยเหรอน้องฮัลโหล <laughs> คือผมอยากได้ให้ข้างหลังเร่งมานา แบบ Adaptive Helm ก็ได้ แม่งไม่มี Adaptive Helm ด้วย โซแซดจัด แม้แต่ Adaptive ผมยังไม่เห็น วีแววเขา โซลกะขาด2ครับขาด2ขาด2โนน้ำตาโนพาเท นี่น้ำตาผมอยู่ไหน มาเรามาเจอกับดูลิสปะหลี่ซินโนสกิลอะ แล้วดูดเลือดอะไรเยอะขนาดนะมีอันนี้แล้วมีบัตเตอร์เด็กอะ ดูดอะไรพี่ชายพี่ชายจะดูดอะไรเยอะแยะผมตัดฮิวดิโทษที ผมตัดฮิว damage 13,000เลเวล9ก็ไม่ไหวแล้วโซกาลีฟ3ดิด่าน6แล้วเฮ้ย ยังอีกเหรอยังไม่ด่านยังไม่3ดาวอีกเหรอด่าน6แล้วนะครับ เนี่ยผมต้องขายมอไฟละ ยังอีกเหรอครับ โซอี้3ก่อนแล้ว โซอี้3ยืนตรงนี้แทนนะให้ขนมนมอันนี้ถ้าใครคิดถึงสูตรเก่านะครับก็ถอดของโซอี้แล้วก็ถอดของโซลกะสลับกันนะครับ เราสามารถไปสูตรเก่าได้นะครับถ้าเราแพ้นะถ้าเราแพ้ผมแค่สลับของแค่นั้นเลย สูตรเก่ายังรอเราอยู่ซึ่งน่าจะปิดบอร์ดเร็วกว่าโซลกะ100 เท่า <laughs> โซอี้เก่งกว่าอยู่แล้ว ไม่มีใครไหวผมไม่มีใครไหวผมทั้งนั้น ไม่มีใครไหวผมทั้งนั้น เคนรีเปอร์เอ้ยเคนเดอะบอสที่ไม่2ดาวก็ไม่ไหวผม ไม่มีใครไหวทั้งผมทั้งนั้น เหลืออะไรมั่งครับ เหลือเชนก็ยังไม่3ดาว ยังอยู่อีกเหรอ เชนเบเฮมอส6ไม่3ดาว อันนี้โกสลี่8อันนี้ก็โกสลี่8อันนี้เดอะบอส นา เดี๋ยวไล่อ่านแชทนะครับ ขออนุญาตเล่นแป๊บ เกมกำลังตึง เกมกำลังตึงได้ที่เลย ไม่เจอโซลกะว่ะ นี่ไงโชจิน โชจินโซอี้ กันเบดใส่ไปหมด ทับโล มันเหลือตัวเดียวคนดูเดี๋ยวก็เจอใช่ปะ ใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ เหลือตัวเดียวเดี๋ยวมันก็เจอใช่ปะล่ะพวกคุณว่าไง ใช่ปะล่ะเดี๋ยวมันก็เจอไปครับเฮเบลลี่7 R2 E 4เศษ3ซอรี่3อาเคนิส2โซลากะ Coven ครับ นี่ผมยังต่อให้อยู่นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นโซอี้เมื่อไหร่บอร์ดพวกคุณไม่ได้เล่นเมื่อนั้นนะครับ ผมเตือนไว้แค่นี้ ผมเตือนไว้แค่นี้นะครับผมยังต่อให้พวกคุณอยู่ ตัวเดียวเท่ากับตัวที่พี่ดุ๊บไปเมื่อกี้ครับ รอบนี้หากคุณขาย unit ไม่ขาย ตัวเดียวเท่ากับ ลากันเหรอ ลากันแทนใครได้ปะแทนใครไม่ได้เลยปะไม่ได้อะแทนถ้าแทนไอ้นี่ก็คือจริงๆแทนชื่ออะไรนะแทนไลเว่นได้ครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ damage จากเคลตรงนี้ แทนไม่ได้ ดีสุดเวล10เติมเศษปะใช่ครับน้องตัวเดียว คือไม่ต้องเขินไม่ต้องอายออกมาแสดงตัว จงออกมาแสดงตัว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ <laughs> แสดงตัวเดี๋ยวนี้ เดอะบอสนา ไม่ไหวเรา ผมไม่ได้เล่นวะเนี่ยเขาตายกันหมดแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ มาแล้วมาแล้ว เล่นตัวนิดหน่อยเล่นตัวนิดหน่อย มาละครับมาละครับโอ้โห Coven โซลากะครับ Lady and Gentlemen ผมไม่สลับโชจินไปให้โซลากะด้วยนะครับผมตั้งใจนะคือตั้งใจให้โซลากะ cast แรงๆไปเลยหน้าที่โซอี้คือการปั๊ม mana ให้โซลากะไปครับ มาดูกัน3ดาวจะระเบิดบอร์ดขนาดไหน น่าจะ cast เดียวตายเลยปะบึ๊บข้างหน้าไม่ตาย บึ๊บ เอ้ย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 แปลกๆโอเคโอเคโอเค เมื่อกี้เหมือนโซลากาผมโดน auto จาก COC มั้งก็เลยหายไปเลยเฮ้ยโคตรแรงเลยว่ะ แต่โซอี้เก่งกว่าเยอะเลยว่ะความเก่งคนละเรื่องนะ ผมมองว่าโซอี้เก่งแล้วมีอาร์ทูอิดอะไรเยอะแยะอะ อาร์ทูอิดอะไรอีกอะ บุยเซอร์วะอาร์ทูอิด5ไม่มีอาร์มีอาร์ทูอิด5ให้กูไหม มีไหมอาร์ทูอิด5จะได้เติมอาร์ทูอิด5ลงไป ลูอิเซอร์ นี้ อันทูอิสคนนี้เขาคืออะไรอะโกสลี่8เป็นอีลาว3ดาว ซึ่งไม่น่าไหวเรา เพราะเรา 18 streak 8 streak let's go ครับ ไป cast แรกโซลกะ ลงที่กลางวงโบะตรงนี้ตาย cast 2โบะอีลาวครึ่งหลอด cast 3แบะอีลาวแตก cast 4 cast 5มา cast 5มา โบะเคนแตก โบะชิด มีคนไหวจริงเหรอ อ่ะทำอะไร ทำอะไร ไม่เห็นมีอะไรใกล้3ดาว ไม่มีทางครับ ไม่ไหวเรา อิม ผมโลไอ้นี่แล้วกัน ลิงอะ
Shall I prove them right?
ลิง2อะ
Some call me evil. Shall I prove them right?
ได้หมอกหน้า 2เพื่อ เอากดยอมไปเลย ไปครับ Soraka Coven ครับ เฮ้ยผมว่าเล่น Coven แบบนี้แม่งแรงกว่าว่ะ Coven แบบไม่มีโชจินอ่ะมันแรงสะใจมากเลยอย่างรอบที่แล้วเราเล่น ไอโซอี้มันมีโชจินใช่ไหมจริงๆก็เล่นได้2แบบแหละครับจะมีโชจินหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าเอาแบบแรงแบบสะใจอ่ะก็คือไม่ต้องมีโชจินแล้วเอาพวกของปั๊ม mana ไปให้ตัวอื่นๆแทน เอาโชจินไปให้โซอี้เอาโชจินไปให้ไซล่าอะไรเงี้ยไปให้ตัวอื่นให้มันเร่ง mana แทนแล้วมันก็มา boost ตัวที่เป็น Coven เนี่ยมันก็ cast โป๊ะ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 ล้มหมดล้มหมดเหี้ยแรงมากเลยว่ะโคตรแรงโคตรอันตราย Soraka Coven ครับ let's go กินข้าวอร่อยบอกเลยเกมนี้นั่นโกดลี่8เลยนะพี่โกดลี่8แล้วไงต้องบอกว่านี่ขนาดโกสลี่8อามูมู3อีลาวอี3นะครับ เขาไม่ใช่โกสลี่8ธรรมดาด้วยนะครับเขาคือโกสลี่8อามู3อีลาว3ไม่ไหวเรา เขาไม่ไหวเราอะเอาอะไรมาไหวเราอะเราแรงเกินนะดิ